สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้าป่าหาเห็ดกันไปเดี๋ยวเราไป ภาษาพามาลุยเห็ดที่ไหนเนาะนะคะไป ไปดูซิว่าวันนี้
โวยเปลี่ยนใบ
สี่ช่องห้าช่องจะหาเห็ดเจอไหม
ช่องยูทูบเสือพาป่า
อือหือ
คนหาเห็ดพี่น้อง
ออกจาก
เห็ดตื่นคนหรือคนตื่นเห็ดบัด
ทุ่งนาของ
คนตื่น
คนตื่นเห็ดหรือเห็ดตื่นคน
เห็ดแล้วมันตื่นคน
ดูไถนาแล้วก็จะพา
เอาแล้ว
มีบอมีบอ
มาเข้าป่า
มีบอเอา
แข่งแข่งแข่ง
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งพี่น้อง
มันออกหมดมันเบิดงวดมันแหละเด้
เลอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
อือหือ
หาได้
ภาษาหาแล้วภาษาหาแล้วพี่น้อง
วันนี้มาเข้าป่าดูนะพี่แอน
พาเลาะ นะคะ ที่วัง
ฮะ
ย่าที่เสือพาไปนะคะ
เยี่ยม
ใครจะเห็นเห็ดก่อนใคร
ไปเราไปเก็บติดกันเลย
ใครจะเห็นเห็ด
ไป
ผู้นำผู้นำอยู่
ก่อน
ไปใครจะเห็น
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลังจากเราไปดูในส่วนของตะกร้านะคะแล้วก็จะมาเข้าป่าหาเห็ด
ลงตรงไหนอ่ะ
ที่วังเยี่ยมเห็ดวังเยี่ยมมันจะเหมือนจำปาเหมือน
อันนี้มันเป็น อันนี้เป็นบันไดคันราเนี่ยฮะ
มันจะเหมือนกกอกไหม
อืม
มาดูกัน
อ๋อ อ๋อคนบ้านวังเยี่ยมนี่แห้ละ
โอ เป็นสวนยางของคน
อ่ะลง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  รีบหารีบหา
โอ้
ลุ้นกันสุดๆ
ไปไป
ต้นยางนี้เหมือนกกอก
เออลุ้นลุ้น
ไปไปไป
เลยนะคะท่านผู้ชม
เขาเรียกเห็ดอะไรที่อยู่ตามป่านี้เนี่ย
แล้วมาดู แล้วมาดูในป่านี้มันจะมี
เอามาดูนะว่าใครจะหาเห็ดเจอ
นี่เจอแล้วใครถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเห็ดอะไรมาดู
โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เสือเจอแล้ว
มาดูมาดูมาดูเห็ดอะไรกินได้ไหม้
โอ ย
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
โอ้ยจริง เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งโอ้ย เสือเจอจริงๆ
อุ้ยเห็ดพึ่งว่ะ
โอ้ย เห็ดพึ่งดู
เห็ดพึ่งจริง
เห็ดอะไรตกลง
เออ เห็ดพึ่ง
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่มันกินได้ที่ไหนล่ะ
อ้าว
อ้าวกินไม่ได้
โอ้โห พี่น้อง
ย่าเขาเอิ้นเห็ดหยังย่า
เห็ดไข่
โอ้ย
ย่าเขาเรียกเห็ดไข่วัวใช่ไหม
เราอุตส่าห์คิดนึกว่าจะกินได้พี่น้อง วาดมันโมเมนครับพี่น้องเอ้ย
กลมๆใหญ่ๆเหมือนไข่วัวเลย
อุ้ย
เป็นเห็ดพี่เบื่อได้นั่นนะ
มันจะขึ้นตามไหนตามกอหรือตามต้น
มันไม่มันก็อยู่แล้วละ มันไม่อยู่ในกอหรอกถ้ามีมันก็ออกไปทั่วนั่นแหละ
เรานี่จะหาเห็ดกินได้ไหมเนี่ย หรือว่าเราหาเห็ดแถวตลาด นะพี่น้อง
ย่า
นะ ดูไปแล้วนะ เอฟ ซี
ใจหมดโอ้โห
โอ้ เสือน่ะ
เสือคือโชคดี
ไม่เราเป็นคนที่
อืม
ไม่สันทัดการหาเห็ดเราก็ไม่รู้อะไรกินได้กินไม่ได้
เออ นี่แหละ โอ้ เราก็บอกว่าเห็ดพึ่ง เห็ดพึ่ง
แต่นี
ที่ไหนได้
้
มันไม่ใช่แล้วพี่น้อง
นี่ไงที่เสือเจอเมื่อกี้
ฮะ
เออ
อันเดียวกันเลยเสือ
ไหน เออนี่แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่นะคะ เอฟ ซี
กินบ่ได้เออกินได้แต่ว่าไม่มีชีวิตอยู่ต่อ
โอ้โห <laughs> กินได้แต่ไม่มีชีวิตอยู่ต่อโอ้นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้วเนี่ย เนี่ย กินไม่ได้นะ เอฟ ซี เนี่ย เห็ดแบบนี้เนี่ย นี่นะคะ อือหือ เนี่ยเธอ
ป่ามันไม่ชื้นนะนะภาษาเนาะ
อือหือ โอ้
เป้าหมายคือหาเห็ดผึ้งขมบ่
จะเจอไหม อ๋อเห็ดพึ่งขมมันจะเหมือนที่สีขาวๆ
ภาษาเอา
เมื่อกี้
นั่นแหละ
นะ
ขาวอม ตาอมชมพู
เอฟ ซี เอ้ยจะได้กินกันไหมเนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่
หาเห็ด
อืม
นี่มันไม่ใช่
มันพูดแล้วอากาศร้อนอบอ้าวไปแล้ว
อืม
เห็ดที่เบื่อนี่
มันจะออกเพราะว่ามัน
อืม
ออกไปอย่างนี้แหละ
เบื่อต้องดูดีๆจับก็ไม่ได้
อย่าอย่าอย่าไปจับนะ
โอ้จับก็ไม่ได้
ดีนะเรายังไม่จับ
มีประโยชน์ดูพี่แอน
มันอาจจะคันได้ใช่ไหม
หัวมันเริ่ม
โอ้คอยเจอแล้วนี่เยอะมากเลยที่มันกินไปได้น่ะ
หัวเบลอเลยบอก
หัวเบ้อเร่อเลย
อืมมันน่ะ
อืม
มันเหมือนเห็ดน้ำค้างแต่มันไม่ใช่
อืม
ที่ไหนที่มันไม่ออูกแล้ว
ด หาเห็ดกันหาเห็ดกันจะเจอไหม
อืมอืมอืม
เห็ดยูคาป่านี้
เหมือนเห็ดน้ำค้างเยอะมาก
เออมันคล้ายๆเลยเนาะ
ฮะภาษาป่านี้ใช่ไหมที่ป้าเคยมาหา
แล้วมันจะเกิดมาทำไมเลยเมื่อกินไม่ได้
ถ้าเราหาเจอนี่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ประโยชน์อะไร
ดอกนี้ก็สวยมากเลยนะ
ใช่ไหมเนี่ย อืม
มีประโยชน์อะไรเนี่ยเกิดมาทำไม โอ้อันนี้ดอกใหญ่เนาะย่า
ดอกใหญ่มากเลย
อืม อืม
เราจะเจอเห็ดไหม
อืมทางนู้นเขาก็หากันอยู่
เหลือ
มันมันมันไม่น่ากินเลยอ่ะ
ทางนู้น
เออมันจับอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
ดูได้หรอ
อะไรสกปรกผ่านมามันก็ดูหมดเลยเนี่ย
เห็นไหมแมงอะไรมันก็ไม่มี
อืม
เป็นแมงเป็นอะไรมันก็ไม่มาใกล้นะมันเห็ดเบื่อ
อ๋อถ้าวิธีสังเกตคือแมงก็จะไม่มาอยู่ใกล้
ใช่ถ้าถ้าเห็ดกิน้ได้มันจะมีมดมีแมงมาตอม
โอ
มาตอมาตอมอ
เออ
มาเติมแล้วก็กิน
ืม
ถ้าเห็ดมันมีพิษมันจะอะไรไม่มาใกล้เลย
โอ้ย นี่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 ใช่ไหมนี่
เออ
แมนนั่นแหละ
เอา เหมือนกันเลยพี่น้องมัน
ก็ยังบอกว่า
เห็ดเบื่อ
ไม่ใช่
เห็ดมันมีพิษ
อีกแล้ว
อะไร
โอ้ภาษาที่พามาเข้าป่าเห็ดเบื่อบ่ดิเนี่ย เดินมาห้านาทีแล้วมีแต่เห็ดเบื่อเต็มทุ่งเลยเนี่ย
เดินมามีแต่เห็ดเบื่อเลย เออ
เบื่อเต็มเลยไม่ใช่เห็ดเบื่อเลย
นี่อันนี้ก็เห็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อไม่เหมือนเลย
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ก็พาเรามาเก็บเห็ดเบื่อบ่นี่
เราสังเกตง่ายๆถ้าเห็ดมันกินได้นะคือมันจะ มันมันจะมี มี
มันไม่ค่อยสวย
มันไม่สวย
เออ
อืม
มันจะมีแมลงมาตอมมากิน
มีแมลงมาตอม ถ้าดอกสวยๆแบบนี้นี่แหละ
แล้วอยู่ป่าอย่างนี้มีเห็ดเพาะไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่ขึ้นหรอ
ไม่ขึ้น
อ๋อ
มันจะไม่ขึ้นมันจะมีแต่แค่เห็ด มันจะมีแต่แค่เห็ดอันนี้เนาะภาษาเนาะ
ลุ้นกันนะฮะว่าจะเจอไหมเห็ด
เห็ดพึ่งขม
จะได้กันสักดอกหนึ่งไหมเนี่ย
เห็ดเพาะหน้าแร่หน้าหมอไม่มีแบบนี้
นะ
อืม
เห็ดหน้าแร่หน้าหมอ
เดี๋ยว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 ขอดูหน่อยซิเป็นยังไง
อุ้ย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 ใครเจอใครเจอใครเจอ
โอ้สวยจัง
โอ้ภาษาเจอแล้ว
กินได้ใช่ไหม
เจียวนี่เหรอ
ได้อันนี้แต่อันนี้ไม่เท่าแล้ว
โอ้
มันแก่แล้ว
กินไม่ได้ดอกกระเจียว
เอ้านึกว่าจะเจอเห็ดเจอดอกกระเจียวว่า
ไม่ใช่ดอก
ดอก
สันว่า
กระเจียว
กระเจียว
ดอกกระเจียวป่าอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่เหมือนดอกกระเจียวที่เรากินนะมีสอง
กระเจียวกระเจียว
อ้าว
โอ้กระเจียวป่า
แต่ แต่ดอกกระเจียวนี่มัน
นะดอกกระเจียวป่านู่นสีม่วงสีม่วงม่วงนู่น
แต่กินได้นะ ไม่ยากเนาะ
อืม
สีชมพูชมพูเหลืองเหลือง
มีแต่เห็ดอันเดียว น่าจะมีจักหมูหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ก็ ยังไม่มีวี่แววว่าเราจะเจอเห็ดนะมาลุ้นกันต่อไปนะ
เออ
ลืมแล้วว่าเราจะลงป่ากันไหม
ว่าเราจะเจอสักดอกหรือเปล่าเนาะ
เออ
คอยเก็บมันละย่า
ไม่ใช่เขามาเก็บไปหมดแล้วบอ
อืม
เออ สงเราสงสัยเราต้องไปหาไปหาเห็ดแถวแถวตลาด
ตามที่
นะ อย่างเราต้องหาเห็ดแถวแถวตลาดพี่น้องเนาะ เออ
ผู้เชี่ยวชาญ
ไปไปผู้เชี่ยวชาญตอนนี้ อืมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงนะ
เราจะกลับบ้านไม่ถูก
เอออุ้ยอุ้ยมันติดมันติดบูท อุ้ยอุ้ยอุ้ยทาวันติด
อะไรเป็นอะไร
ทาทาวันติดขาคอย
ทาวันพันขา
พันพันบูทพันบูท
ไปไถนา
อู้
ไปไถนากับลูกเสือก็
ไปไถนากับลูกเสือก็ รถไถพาวิ่ง มาป่าก็ ทาวันพันขา อะไรเนี่ยชีวิตแอนเฟมิลี่
ต้นมะม่วงก็ตกต้นมะม่วง
ช่วงนี้ดวงตก
ช่วงนี้ โอ้ยรอพี่น้อง
เป็นต้นมะม่วง
เออ
ก็เอ็นตกคนเดียว
เออตกคนเดียว
เข้าป่าก็
เข้าป่าทาวันก็รุมขา เอฟ ซี
แอนค่อยแนะนำว่าเจ้าเดินออกถนนใหญ่ดีกว่า
บอก เอาออกทางไหนดี นี่นี่ต้องออกทางนี้ต้องออกทางนี้ นี่ออกทางนี้นี่ เออเอาไป
ได้เห็ดกี่ดอก
โอ้ได้เห็ดเต็มคุเลยเนี่ย
ทำไมเมื่อวานไม่ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์เยอะๆค่อยไม่เป็นอะไรแล้วเมื่อวานหลวงพ่อเคาะปังโป้งโป้ง
<laughs> เออเออ
สบายไปหลายวันแล้ว
อืม เอฟ ซี ไปเราออกถนนใหญ่กันเถอะงั้น <laughs> คงไม่ได้กินแล้วเห็ดเห็ดงานเนี้ย
อะไรอีกคืออะไร
เอาโอ้ดอกกระเจียว
ชม
หาเห็ดได้
เอาดมดูดมดูนี่
เออ
เดี๋ยวเราจะมาดมดอกกระเจียวอ่ะ
ดมดมไป
กินได้หรือไม่ได้
กินได้
อ๋อกินได้
แต่มันแก่แล้ว
เออดอกกระเจียวก็กินได้
อ๋อมันมีกลิ่นแบบสมุนไพรคล้ายๆข่า
อืม
คล้ายๆข่าเลย
หอมเนาะหอมเนาะ อ่ะไปไป
ก็ประมาณนี้นะ
ไปออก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 
ทีมหาเห็ดพี่น้องลง
โอ้โหคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วคือไม่ได้จักดอก <laughs> ไม่ได้จักดอกต้องไปหาแถวแถวแถวตลาดแล้วเรา อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ อ่ะ นี่
อะไร
เห็นบ่เห็นล่ะเบิ่งเด้อ
อ่ะ
ถ่ายเพิ่นถ่ายเพิ่นเร็วๆนี่คือ
ก็นั่งลงก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
นี่
เดี๋ยว
นี่คือวิธีการถ่ายคลิป
อะไรภาษาอะไร
เร็ว
เจ้ากับเบิ่งขาตั้ง
หนึ่งสองสามเอ้
ยมีเห็ด
ไม่ได้เห็ดสักดอกเลย
อ่ะมันสั้นนี่
เห็ดไม่ได้เอา
หนึ่ง
เอา
ยังมีเข้าปาก
โอ้ย
แล้วแค่นี้สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ